การฟ้องร้องกันแอดเชื่อว่า เป็นคอนเทนต์ แอดเชื่ออย่างนั้นเพราะอะไรอ่ะ มันไม่สมเหตุสมผล มันไม่สมเหตุสมผลเพราะอะไร เพราะว่ามันบ้านอยู่ใกล้กัน บ้านติดกัน ถูกไหมไม่สมเหตุสมผลตรงนี้ คือคนเราถ้าทะเลาะกันจริงๆจังๆเนี่ย มันจะต้องเปิดหน้าต่างคุยกันแล้ว หรือเดินลงจากบ้านแล้วก็ไปยืนอยู่หน้าหัวกระไดบ้านเนี่ย ก็คุยกันได้แล้ว มาเคลียร์กันสิมันมีปัญหาอะไรใช่ไหมก็ต้องเคลียร์กันได้ แล้วก็ต้องถามว่า ผู้นำครอบครัวทำไมไม่เคลียร์ แล้วเขาเคยบอกว่ากูพูดแล้วมันไม่เชื่อกูอะไรอย่างเงี้ยเขาเคยพูด แต่เรามาคิดอีกมุมกลับหนึ่งนะครับ คิดอีกมุมกลับหนึ่ง ต่างคนต่างได้คอนเทนต์ต่างคนต่างได้ผลประโยชน์ อ่ะมันก็ fair ๆไง happy ไง ในนิทานเรื่องนี้ happy กันไงแฟร์ๆต่างคนต่างได้เงิน อ่ะมันก็ไม่ได้มีปัญหาไม่เสียหาย ความคิดของเขาเนี่ยไม่เสียหาย ความคิดของเขาไม่เสียเพราะว่าเขามีแต่ได้กับได้ก็แค่เล่นละครฉากหนึ่งเท่านั้น แต่คนที่เสียหายคือ FC <laughs> คนที่พลาดคือ FC เข้าไปดู FC ไม่รู้เรื่อง เห็นไหม มันก็จะเป็นลักษณะนั้น ถามว่าเราเคยคำนวณกันมาไหมก็เคยคำนวณอยู่แล้วเคยคิดกันอยู่แล้วว่ามันจะเป็นแบบไหนยังไงหรือว่าเขาอาจจะแสดงไปจนตลอดไปเลยก็ได้แสดงเรื่องแบบนี้นะ แต่ในใจเขาอาจจะไม่ใช่ อาจจะยังดีกันอยู่แต่ว่าการแสดงเท่านั้น FC ก็เคยเห็นในการแสดงเขาเนี่ยมันแสดงเดียนมากเลยแสดงฝีมือเราต้องยอมรับการแสดงของเขาว่าเขาแสดงฝีมือ แสดงได้เนียนอันนี้เราต้องยอมรับอันนี้มันเป็นเรื่องจริง นะแสดงเนียนเรายังเชื่อเลยสมัยก่อนเชื่อพอแอดเห็นตอนกลางวัน เขาไปกินข้าวด้วยกันแอดนี่จบเลย <laughs> ไม่เชื่อเลยต่อไป ไม่น่าเชื่อถือเพราะอะไร เขาบอกว่า เขาบอกทะเลาะกันอุตลุดเลยนะ จะไปหย่ากันจะไปอะไรกันนะครับไปเนี่ยพอไปวัน พอตื่นขึ้นมาตกวันที่จะไปหย่ากันใช่ไหมสรุปก็ไม่หย่ากันอีก ตอนนั้นก็ทะเลาะกันแหลกลานเลยผู้นำอันนี้ผู้นำเลยนะ ทะเลาะกันแหลกลาน FC ก็รู้นี่นะครับทะเลาะกันแหลกลาน พอตอนวันไปหย่าไม่หย่ากัน แต่ที่พีคที่สุดก็คือทะเลาะกัน ตอนกลางวันทะเลาะกันวันนี้ตอนพรุ่งนี้ก็ไปกินข้าวด้วยกันกินข้าวกลางวันอ่ะ กลางวันก็ไปกินข้าวแล้วตอนเย็นก็มาอยู่ที่นี่ มาอยู่ที่ หลังบ้านเนี่ย อันเนี้ยมันเป็นการเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าไอ้ห่าเอ้ย แล้วเราที่อยู่เนี่ยเราก็โง่สิวะเนี่ย <laughs> เราก็โดนหลอกสิวะเนี่ยเห็นไหมมันเป็นอย่างนั้น และถึงไม่ค่อยเชื่อไงแต่ระยะเวลาน่ะมันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ ระยะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ตอนนั้นเห็นไหม แต่ก่อนเนี้ยตอนที่ เขาเล่น เขาด่านะครับเขาด่าช่างใหญ่นะครับป้าแปลงผักเนี่ยเขาด่าแบบเสียหายมาก ตอนนั้นช่างใหญ่เขา จะฟ้อง เขาไม่ไหวแล้วเขาโดนมูลี่หนักมากเขาจะโมโหมากเขาจะฟ้อง ปรากฏว่า ผู้นำนะครับ นะ ก็คือยายนั่นแหละนะครับยายแกก็เลยบอกว่า ก็ให้มันด่าไปเถอะ มันก็จะได้ ผ่อนรถผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนไอ้อะไรนะ ผ่อนรถผ่อน ของมันว่างั้นก็คือให้มันทำมาหากินเถอะมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร เขาพูดอย่างนี้ แล้วทางนู้นเขาก็หยุดไปเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเขาก็ปล่อยให้มันด่าไปมันก็ได้ตังค์ ก็ทำมาหากินไปเห็นไหม ตอนแรกเขาก็จะเล่นงานมันอยู่เหมือนกันแต่ตอนหลังก็มีการ ขอเอาไว้ เราก็คิดได้แค่นี้อ้าว อย่าลืมว่าการด่ามันเสียหายนะ มันยับเยินมากมันเสียหายแล้วก็ดูถูกเหยียดหยามทุกอย่างมันก็เสียหายถ้ามันไปด่าในถ้ำเนี่ยมันจะมีปัญหาไหมถามหน่อยใช่ไหมมันไม่มีแต่มันด่าออกโซเชียลไง เขาก็เกิดความ แบบเสียหายไงก็จะฟ้อง แต่ทั้งนี้เขาก็บอกว่าอย่าไปฟ้องมันเลยให้มันทำมาหากินเถอะ จะไปมันไม่ได้เสียหายอะไรมากมายเขาว่างั้นก็ให้มันทำมาหากินไป อันนี้แหละแอดก็เลยฉุกคิดไปว่าอ้าวแล้วพวกนี้พอเกิดการเปลี่ยนคู่ด่ากันแล้วเนี่ย มันยังเป็นแบบนั้นอยู่อีกหรือเปล่ามันจะเป็นคอนเทนต์อีกหรืออยู่หรือเปล่า หรือว่าเขารู้กันภายในเขารู้กัน เราก็คิดอย่างนี้ถูกไหมล่ะ แอดคิดมาตลอดนะ เรามาจะเริ่มอ่อนลงก็คือเขาเริ่มฟ้องร้องกันเนี่ยแหละ เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ไงการฟ้องร้องเนี่ยมันเสียประวัติหนึ่งเสียเงินด้วยเสียเงินเยอะด้วย มันได้ไม่คุ้มเสีย FC ได้มาก็ไปเสียตรงนั้นก็หมดแล้วมันก็ไม่พอด้วยเพราะฉะนั้นมันไม่ควรจะไปฟ้องร้องแต่ถ้าด่ากันเฉยๆแอดเชื่อเลย จริงๆ ถ้าด่ากันเฉยๆเนี่ยด่ากันไปด่ากันมาโดยไม่ฟ้องร้องนะแอดเชื่อว่า ใช่แบบนั้น ที่เราคิดกันนะแบบนั้นเลย นี่แหละ FC แต่อันนี้เราก็ยังรอดูก่อนนะครับ ว่าเรื่องนี้ <coughs> จะใช่จริงหรือไม่ จะกลืนน้ำลายตัวเองหรือเปล่า นะ จะกลืนน้ำลายตัวเองหรือเปล่าเมื่อตัวเองเคยพูดไว้แล้วว่าตัวเอง ตัดขาดจากกันแน่นอน ใช่ไหมในเมื่อของที่เขาโยนทิ้งแล้วเนี่ยเขาจะไม่เอากลางคืน จริงหรือไม่ หรือว่าจะกล้ากลืนน้ำลายตัวเองหรือเปล่า วะเขาก็พูดอยู่เนี่ยไม่กี่วันที่ผ่านมาเขาก็บอกอยู่ว่าเขาไม่เอาแน่นอน แต่ถ้าคุณจะมี ลักลวงพรางเงินเกิดขึ้นเนี่ยโอ้โหงานเข้าเลยงานนี้พินาศบอกตรงว่าพินาศ แอดถึงยังไม่เชื่อไง เพราะว่ามีการ ฟ้องร้องกัน นะแบ่งปันกันทุกอย่างฟ้องร้องกันทุกอย่างเห็นไหม ผู้เฒ่าชอบ สินบ่อนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ FC นะ คือเรื่องนี้นะมันก็วกไปวนมานะ คือหลังจากเหตุการณ์ตรงนี้ แล้วพอหลังจากนี้มันก็กลายเป็นมีผลประโยชน์เข้ามาร่วม ผลประโยชน์เข้ามาร่วมไง เราก็ยังเฉยๆอยู่มันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกเราก็ยังเฉยๆว่า มันอาจจะเป็นจริงก็ได้หรืออาจจะไม่จริงก็ได้ แต่การที่ว่ามูลี่กันการที่ด่าทอกันเนี่ย จริงๆมันควรจะคุยกันได้ถูกไหม ถ้าคุณทะเลาะกับคนอื่นเนี่ยแล้วคนอื่นเขาอยู่คนละที่คนละจุดเนี่ยอันนี้เรายังเชื่อถือว่า มันก็อยู่คนละที่ใช่ไหมล่ะ จะมีปัญหาอะไรเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใกล้กันทะเลาะกันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วก็กลายเป็นคนอื่นด้วย แต่นี่ทะเลาะคนภายในด้วยกัน ด่ากันทะเลาะกันคนภายใน คนภายในเนี่ยบ้านติดกันนะ FC นี่คือประเด็นนะบ้านติดกัน แล้วจะมาคุยกันคนละครั้งทำไมไม่เปิดหน้าต่างคุยกันเล่า มันก็จบไม่ใช่หรือถูกไหมล่ะแค่นี้ เปิดหน้าต่างคุยกันแล้วชาวบ้านเขาไม่รู้เรื่องด้วยชาวโลกก็ไม่ได้รู้เรื่องด้วย เพราะว่าเราเคลียร์กันมันก็จบแล้วไง แล้วเราก็ต้องถามว่าเอ้าแล้วทำไมเขาต้องด่ากันด้วยด่าแบบนี้เนี่ยเอ้า ก็นี่ไง ผลประโยชน์ไงมันชัดเจนไหมนะ นี่คือผลประโยชน์ มันชัดเจนอยู่แล้ว คือถ้าไม่มีการฟ้องร้องแอดเชื่อเลย เชื่อว่าเป็นคอนเทนต์ เชื่อว่ารู้กันแล้วก็เป็นคอนเทนต์เหมือนกันเราเล่นละครอ่ะ <laughs> เล่นละครแต่มันเล่นสมจริงอยู่นะครับถามว่าสมจริงไม่สมจริงมาก สมจริงตอนฟ้องร้องกันนี่แหละสมจริงมาก เพราะมันเสียเงินเนี่ยการฟ้องร้องมันเสียเงินเยอะนะ เสียประวัติด้วย เสียประวัติด้วย แต่ไม่ใช่จะจบเห็นไหมก็ยังไม่จบกัน นี่แหละ แล้วก็มาคุยมาพูดนู่นพูดนี่มันก็จะได้คอนเทนต์แล้วมันก็จะได้ ยอดวิวเห็นไหม อันนี้แอดก็ไม่ใช่ไม่คิดแล้วก็คิดมานานนะ คิดเรื่องนี้มานานแล้วป่ะ ถ้าเป็นอยู่ไกลกันแอดก็จะเชื่อว่าเขาอาจจะมีปัญหากันทะเลาะกันใช่ไหมถ้าอยู่ไกลกันแต่นี่มันไม่ใช่ไงอยู่ติดกัน มันไม่อยู่ห่างกันอยู่ใกล้ๆกันแหละซุ้มเดียวกันอ่ะ แล้วทำไมเขาจะไม่คุยกันล่ะถูกไหมล่ะจะมานั่ง ไลฟ์คนละครั้งทำไมคุยกับ FC ด่ากันอยู่ด่ากันนี้ไม่พอใจกันคิดว่ามันเป็นเรื่องดีเหรอ FC มันไม่ใช่เรื่องดีนะมันเป็นเรื่องที่เสีย เพราะว่ามันไม่ใช่คนอื่นไง ในนิทานเรื่องนี้นะ มันไม่ใช่คนอื่นเพราะฉะนั้น เราก็ต้องฟังว่าเอ้ย หรือว่าเขาหาเงินกัน หรือว่าผลประโยชน์ นะอันนี้ผลประโยชน์ลงตัวต่างคนต่างได้อะ <laughs> ผลประโยชน์ไหมลงตัวไหมใช่ ลงตัวต่างคนต่างได้ นี่แหละชัดเจน FC ใช่ นะ แต่อย่าลืมนะการฟ้องร้องมันเสียเงินไงนะครับคุณวันเพ็ญ นะ มันเสียเงินไง ที่ปัญหาเนี่ยเสียเงินแล้วก็คือเสียประวัติด้วย มันมีประวัติอยู่ข้างบนด้วยถูกไหมแล้วเสียเงินด้วยแล้วการเสียเงินเนี่ยมันหลายหมื่นมันได้ไม่คุ้มเสีย หรือว่าเขาจะหาเรตติ้งก็ไม่รู้ล่ะแต่มันได้ไม่คุ้มเสียแอดคิดในแง่ ในแง่ นักธุรกิจ คิดในแง่นักธุรกิจเราคิดว่ามันได้ไม่คุ้มเสียได้มันได้อยู่แต่ได้มาก็ไม่คุ้มว่าเสียไป มันเสียทั้งประวัติเสียเงินด้วยแล้วยิ่งแพ้เนี่ยมันก็ยิ่งเสียเป็นหลายเท่า เสียนี่มันไม่คุ้มเลยล่ะ แต่ถามว่ามันได้ใจ FC ไหมก็ได้ใจอยู่ ก็ได้ใจตรงนั้น หรือว่าเขาจะกินระยะยาวก็ไม่รู้แหละนะครับ นี่แหละก็คอยดูเอาดีกว่า FC นะครับ คอยดูเอานะครับว่า มันยังจริงอย่างที่เขา เล่าลือกันมาไหมนะ มันก็ยอมเหรอ <laughs> เอาอย่างนั้นเลยเหรอ มันก็ยอมเลยเหรอมันเอาอย่างนั้นเลยเหรอมันเสียเงินเสียประวัติด้วยนะเสียสองอย่างเลยนะ เสียทั้งประวัติเลยแล้วมันก็จะมีเรื่องราวกันประติดประต่อกันต่อไปอีก อันนี้ว่ามันจะเกินไปไง มันจะเวอร์ไปแสดง คือ ได้ค่าตัว100แต่แสดงไป 2,000 อ่ะ นะ ได้ค่าตัวแค่นี้แต่คุณแสดงเกินราคาค่าตัวไปไง เกินไป มันก็เยอะไปไง เนี่ยแอดก็เลยคิดว่าเอ้ยไม่หามันแสดงเกินไปหรือเปล่า เขาจ้างมาแค่200เงี้ยแสดงไป 2,000 อย่างเงี้ยโอ้โหมันก็ไม่ใช่ไง <laughs> เราก็คิดอย่างนั้นเนี่ย คือเราคิดคำนวณไว้หมดแล้วล่ะเรื่องพวกนี้เราคิดไว้ก่อนว่าเอ้ย เพราะว่ามันมีเรื่องแว่วๆมาไง เรื่องแว่วๆเข้าหูมาตลอด ว่าเป็นแบบนู้นอย่างนี้ ไอเราก็ยังดูเขาอยู่นะครับว่ามันจริงไหมถ้าจริงเนี่ย เราไม่ได้มีปัญหาหรอกเขาเนี่ยมีปัญหาแน่ มีผลเสียแน่กับ FC เขาน่ะ เพราะที่ทำอยู่น่ะ ก็เท่ากับแหกตา FC อ่ะ คู่ไหนเหรอ ก็คนภายในไงนะครับ คนภายในครอบครัวไง ที่ทะเลาะกันอยู่ที่อะไรกันอยู่เนี่ย เราก็ประเมินครับว่ามันใช่เรื่องจริงหรือคอนเทนต์ เห็นไหม ใช่เรื่องจริงหรือคอนเทนต์เนี่ย ตรงนี้ เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ย ไอเราก็ต้องคำนวณสิถูกไหม ใช่ อันนี้เข้าใจอยู่คุณวันเพ็ญอันนี้เข้าใจอยู่ คือถ้าเป็นเรื่องจริงที่ทะเลาะกันเนี่ย ก็คือเปิดหน้าต่างก็คุยกันได้แล้ว เคลียร์กันได้แล้วถูกไหม ห่างกันแค่วาเดียวเนี่ย นะแค่เมตร2 เมตรเนี่ย คุณก็แค่เปิดหน้าต่าง ยังคุยกันสบายเลย คุยกันรู้เรื่องด้วย เพราะเผลอไลฟ์เนี่ย หันหลังคุยกันเนี่ย หันหลังด่ากันเนี่ย มันก็ยังได้ยินเสียงแว่วๆเข้ามาเลย ถ้าพูดถึงการคุยกันอะไรกันเนี่ย มันไม่ได้มีปัญหาเพราะว่าบ้านใกล้กัน ถูกไหมล่ะ ก็ต้องตั้งอยู่ในโซนเดียวกัน ไม่แน่ บางคนเขาก็บอกว่า พอเลิกไลฟ์เลิกอะไรกันแล้วเนี่ย มากินข้าวร่วมวงกันอีกอย่างเงี้ย โอ้โห อันนี้เจ็บปวด <laughs> ตอนที่เขาไม่ทำคอนเทนต์ ตอนที่เขาไม่อะไรก็มากินข้าวร่วมกัน ในวงเดียวกันเนี่ย แต่ว่า ภายในนอกข้างนอกเนี่ยนะ อาจจะทะเลาะกันแหลกลาน ทะเลาะกันโอ้โห เอาเป็นเอาตาย แต่สรุปแล้วก็คือพอเลิกแล้วเลิกแสดงแล้วนะ ก็มากินข้าวร่วมกันนะปกติเหมือนนักแสดงทั่วไป ตัวโกงกับพระเอกก็กินข้าวร่วมกันก็ไม่ได้แปลกเพราะว่าล่ะอันนั้นมันการแสดง <laughs> อันนั้นมันการแสดงมันไม่ใช่เรื่องแปลก เห็นไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ก็ยัง ไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ขนาดนั้นนะแต่สักวันหนึ่งเถอะถ้าทำแบบนี้ไปเรื่อยๆคนเขาจะจับได้อยู่ดีคนภายในนี่แหละเขาจะจับได้อยู่ดี แล้วจะหนัก บอกได้เลย